นั่นแต่จะมีอยู่คำหนึ่งที่ประทับใจมากที่สุดนะคะคืออูบันตูคืออย่างนี้ค่ะมีนักมนุษยวิทยาเนี่ยเขาไป ศึกษาชีวิตของชนเผ่าในแอฟริกานะคะ เขาก็เอาผลไม้ตะกร้าหนึ่งเนี่ยไปวางไว้บนใกล้ๆต้นไม้เนี่ยนะคะแล้วมีเด็ก50คนเนี่ยเล่นอยู่แล้วเขาก็บอกว่าถ้าใครวิ่งไปเอาตะกร้านั้นได้เนี่ย อันนี้ไม่ได้เล่านิทานนะคะเดี๋ยวจะขมวดค่ะถ้าใครไปวิ่งเอาตะกร้านั้นได้เนี่ยก็เอามากินได้นะคะ เด็กทั้ง50คนเนี่ยวิ่งไปพร้อมกันค่ะไปเอาตะกร้ามาแล้วก็แบ่งกันกิน ฝรั่งเขาก็ถามว่าทำไมเธอทำอย่างนั้นทำไมไม่ไปเดี่ยวๆทีละคน เขาบอกว่า เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะว่า I am because we are นั่นก็คือว่าฉันเป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะเธอเป็นอย่างนี้นะคะเอายังไม่เข้าใจอีกนะคะก็จะบอกว่า ฉันจะมีความสุขได้ยังไงถ้าเธอเศร้าอยู่นะคะ อันนี้คือความหมายสิ่งที่ประทับใจมากที่สุดนะคะก็คือว่าเราจะให้คนอยู่ใกล้ๆเราเศร้าได้ยังไงคะมันต้องมีความสุขด้วยกัน ก็แปลอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าอันนี้คือความเป็นมนุษย์ที่มีอยู่ในตัวคนค่ะ ถ้าเรามีอันนี้แล้วเนี่ยนะคะรับรองว่าเราต้องช่วยเหลือกันนะคะช่วยเหลือกันเพื่อให้คนอื่นเขามีความสุขด้วยไม่ใช่เรามีความสุขคนเดียวเขาทดสอบนะคะดัชนีความสุขของคนในโลกนี้เนี่ยพบว่าคนแอฟริกันมีความสุขมากที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเหตุผลนะคะที่มาทำที่นี่เพราะมีความรู้สึกว่าเราตัวเองเนี่ยนะคะอยากให้คนที่นี่มีความสุขด้วยอันนี้คือเหตุผลหนึ่งนะคะอันที่สองเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยเคยมาอยู่ที่ตันหยงมัดค่ะ มาอยู่ที่นี่1 ปีเต็มพ่อมาเป็นหมออยู่ที่สถานีอนามัยตอนนั้นไม่มีโรงพยาบาลระแงะนะคะอยู่ที่นี่1 ปีเต็มมีความประทับใจอย่างที่สุดนะคะแล้วก็มองว่าทำไมเราจะไปช่วยที่เราเคยอยู่ตอนเด็กๆไม่ได้ก็มานะคะก็ไม่คิดว่ามันจะยุ่งยากแล้วมันก็จะใช้เวลามากขนาดนี้ตอนมาเนี่ยก็เจอคุณนัสรุดินเนี่ยนะคะแกบอกว่าไปเจอกันที่อบต.โคเคียนนะคะบอกว่า อาจารย์จะไปทำที่ตากใบทำไมตากใบไม่มีอะไรหรอกดินแบบดินก็ไม่ดีมีดินทรายใครอยู่ตากใบก็ขอเชิญจัดการกับคุณนัสรุดินได้นะคะอาจารย์ไปทำที่จะแนะดีกว่าที่ผมอยู่เนี่ยดีมากเลยดินดีตอนนั้นก็ไม่รู้จักนะคะจะแนะทั้งที่เคยอยู่ที่ตันหยงมัดมา1 ปีเต็มก็ไม่เคยมาที่จะแนะเพราะว่าพื้นที่นี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างปิดแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างปลอดภัยนะคะปิดด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วยก็คือ อะไรอะไรก็อยู่แถวนี้หมดนะคะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ ปลอดภัยนะคุณนัสรุดินก็บอกว่าอาจารย์ให้มาอยู่หมดเวลาแล้วบอกนะคุณพิธีกรไม่ใช่ฟังเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยพูดได้ถึงเที่ยงอะค่ะ ก็บอกว่าให้มาอยู่ที่จะแนะดีกว่าจะแนะดินดีมากอะไรต่างๆก็ตัดสินใจมาเพราะคำพูดของคนนี้คนเดียวนะคะและพอมาถึงที่นี่แกไปเลยค่ะแกย้ายออกไปอยู่ที่โคเคียนค่ะย้ายไปอยู่ที่ที่ที่เคยอยู่นั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ก็ต้องขอบคุณนะคะว่าถ้าไม่มีคุณนัสรุดินวันนั้นเนี่ยก็จะไม่มีโรงงานจะแนะไม่มีโรงงานไม่มีรถแปรรูปแบบนี้นะคะ แนวคิดการออกแบบรถแปรรูปเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่ได้ต้องการนวัตกรรมอะไรใหม่หรอกคิดถึงชาวบ้านค่ะก็ไปที่ชุมชนโคกเคียนนะเขาอยู่กัน30คน30หมู่บ้านเนี่ยนะ30ครอบครัวค่ะ อยู่ชุมชนเนี่ยกระจุกกระจุกอยู่อย่างเงี้ยแล้วแต่ละหมู่บ้านเขาก็จะปลูกสมุนไพรแต่ละบ้านนะปลูกสมุนไพรบ้างเล็กๆน้อยๆปลูกแบบสมลมนะคะปลูก ผลไม้อะไรต่างๆด้วยเนี่ยทีนี้สมมุติว่าเขาปลูกขมิ้นชันนี่ปลูกอยู่หน้าบ้านเขาไม่กี่ต้นเนี่ยแล้วการที่จะขุดออกมาแล้วส่งไปที่โรงงานเนี่ยมันทำได้เหรอคะในแง่โลจิสติกในแง่ขนของเนี่ยมันก็ต้องเสียค่ารถเสียค่าอะไรมากมายถ้าเขาเก็บเอาไว้เนี่ยมันก็จะขึ้นรา มันจะชื้นมันก็จะขึ้นรา มันก็สูญไปหมดทั้งหมดเลยนะคะเราก็เลยมีแนวคิดว่าเอ๊ะถ้าเราเอาโรงงานไปไว้ที่เขาไม่ดีกว่าเหรออันนี้คือแนวคิดที่จะทำรถคันแรกขึ้นมาคือรถแปรรูปขมิ้นชันนะคะรถแปรรูปขมิ้นชันนั่นหมายความว่าโรงงานเนี่ยไปอยู่ที่ชาวบ้านอันนี้เวลาคิดรถแปรรูปใช้เวลา2 ปีนะคะในการคิดบริษัทไทยเบฟนะคะคุณหน่อยก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละคุณทานทิพย์เนี่ยนะคะ จะบริจาครถให้รถถ้าสังเกตดูรถคันแรกที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นซี่ซี่อันนั้นคือรถขนเบียร์นะคะแต่ว่าไม่เป็นไรรถขนอะไรก็ได้เราก็เอามาใช้ได้นะคะใช้เวลา2 ปีเต็มในการคิดในการออกแบบว่าให้มันครบวงจรนะคะตั้งแต่ต้นขึ้นไปแล้วก็ออกมาก็กลายเป็นผงและผงนี่ก็ส่งไปที่โรงงานได้ทันทีนี่คือรถคันที่1นะมันจะใช้เวลานานหน่อยเราก็ต้องให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถใช้ได้ด้วยคือเวลาอะไรที่เรารู้เนี่ยแล้วเราไปถ่ายทอดให้เขาเนี่ยเราไม่ต้องเอาทฤษฎีอะไรบ้าบออะไรไปมากมายนะคะแค่ให้เขาใช้ได้ก็พอแล้วแล้วก็อาจจะอธิบายนิดหน่อยถ้าเขามีความสงสัยเราก็เลยเอารถคันนี้เนี่ยไปไว้ที่บ้านป่าขุนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีบ้านเกิดนะคะก็มันก็ใช้ได้ชาวบ้านใช้ได้ตั้ง6 เดือนเนี่ยก็ใช้ได้เลยไม่มีปัญหาอะไรมันก็ไม่มีปัญหาอะไรพอรถคันแรกได้ปุ๊บเนี่ยเรามองว่าเอ๊ะมันน่าจะมีรถควบคุมคุณภาพขึ้นมาด้วยนะคะก็คือรถคันที่2ก็ได้ไปที่กฟผ.ก็ต้องขอบคุณท่านอดีตผู้ว่านะคะผู้ว่ากรสิทธิ์พักโสตานนท์นะคะแล้วก็คุณเจริญพลอยู่ประดิษฐ์ที่เป็นคนประสานงานก็คือให้ทางได้มีความคุ้นเคยกับทางกฟผ.มากขึ้นนะคะก็ต้องขอบคุณคนทางกฟผ.มากมายเลยนะคะคุณชวลิตนุชิระประภานะคะที่ผู้อำนวยการเขื่อนเชี่ยวหลานขอบคุณกันไม่หมดเลยนะแล้วก็คุณคตินะชนบำรุงเป็นคนพาไปพามาเนี่ยเดินทางช่วงโควิดเนี่ย 5,000 กิโลเนี่ยแกขับรถไปรับที่กรุงเทพเลยนะคะขอบคุณทั้งหมดนะคะขอบคุณจนไม่รู้จะขอบคุณยังไงเขาให้รถคันหนึ่งเนี่ยนะคะอายุ30 ปีค่ะนี่ไม่ขอบคุณนะคะนี่ก็โกรธเลยนะคะรถเก่ามากเลยนะลอกมาเป็นแผ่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 นซึ่งเขากำลังจะทิ้งพอเราไปเห็นปุ๊บขอเขารถคันนี้แหละความที่อยากได้เขาเอามาทำงานนะคะเพราะมันขนาดมันพอดีกับรถแลบเนี่ยขนาดเนี่ยพอดีเลยนะคะกับรถแลบเนี่ย ก็มาเอามาปรับปรุงซึ่งทางกฟผ.ให้ทุนวิจัยมานะคะโดยไอเดียของผู้ว่ากรสิทธิ์เนี่ย 2.1 ล้านบาท และคราวนี้ถ้าให้มูลนิธิทำเองเนี่ยเราไม่อยากทำเอกสารดังนั้นก็ขอให้อาจารย์ศรีรัตน์เนี่ยช่วยเขียนโครงการให้แล้วก็ทำงานกับอาจารย์ศรีรัตน์ก็คือคณะเภสัชมอ.นะคะแล้วก็ออกแบบทั้งหมดรื้อออกทั้งหมดเลยนะคะพอขับรถออกมาเนี่ยมันร่วงกราวเลยนะคะร่วงคือกระจกมันร่วงหมดเลยนะคะทุกอย่างรื้อหมดทุกอย่างเลยก็ต้องไปทำที่โคราชไปโคราชไป4 ครั้งแล้วก็จงในที่สุดก็ทำมาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่นนะคะความสำเร็จจะอยู่ที่นั่นค่ะ ก็มันก็เสร็จขึ้นมานะคะแล้วเราก็ได้ทดสอบแล้วด้วยว่ารถคันนี้สามารถวิเคราะห์ขมิ้นชันได้ แล้วก็สามารถหาน้ำมันหอมระเหยก็ได้อีกด้วย แล้วก็สามารถพิสูจน์เอกลักษณ์ก็ได้ ก็คือเราดูในเภสัชตำรับว่าเขาต้องตรวจอะไรบ้าง เรามีครบทุกอย่างเลยค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าเราขุดขมิ้นชันมาจากชาวบ้านแล้วแปรรูปเสร็จเราก็สามารถวิเคราะห์ได้เลย แล้วก็ให้ราคาชาวบ้านได้เลย เพราะว่าราคานี่มันขึ้นอยู่กับปริมาณสารสำคัญนะคะ ไม่ใช่ว่าให้ 25 บาทเท่ากันหมด ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่ามีสารสำคัญเท่าไหร่ ปริมาณในการรักษามีฤทธิ์มันก็มีฤทธิ์มากเท่านั้นอะไรเงี้ยนะคะ นี่คือรถคันที่2ค่ะใกล้จบแล้วค่ะใจเย็นนะคะ รถคันที่3คือรถแปรรูปฟ้าทลายโจรอยู่ทางนี้นะคะ รถแปรรูปฟ้าทลายโจรในผู้ใหญ่ใจดีบริจาคมา แต่ว่ามูลนิธิทำทั้งหมดเลยนะคะ โดยร่วมกับทางบริษัททิปโก้ไบโอเทคนะคะ คุณอนันต์ชัยกิจวัฒนะเนี่ยมาช่วยกัน ก็คือไปทำรถที่โคราชนะคะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมด อันนี้เป็นรถที่สมบูรณ์ที่สุดในขณะนี้ และมีความภาคภูมิใจมากที่สุดนะคะ ใช้เวลาประมาณ1ปี แล้วก็มีทางท่านประธานบริษัททิปโก้ไบโอเทคคุณอนุรัตน์เทียมทันเนี่ยก็บริจาคอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในรถ คือทุกอย่างเนี่ยนึกอะไรไม่ออกก็ทิปโก้ไบโอเทคเท่านั้นนะคะ ก็เอารถมาจอดไว้ที่ประจวบอะไรต่างๆเนี่ยที่เราทำได้เนี่ยบอกแล้วว่าเรามีพันธมิตรที่ดี มีมิตรที่จริงใจ แล้วก็ยินดีที่จะช่วยเหลือคนก็อาจจะช่วยมูลนิธิกฤษณาด้วยนะ เพราะว่าแกใช้ระบบคุณธรรมค่ะ ก็คือคุณนั่นแหละทำ คุณคิดอะไรมาคุณก็ทำไปนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่ามีคนทำอยู่คนเดียวนะคะ อันนี้รถเนี่ยมันเป็นรถพ่วงนะคะ ออกแบบเองทั้งหมด ความยาว 4 เมตร ความกว้าง 2.2 เมตรอะไรต่างๆ เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยก็ออกแบบกันเองนะคะ แล้วก็สั่งซื้อมาจากต่างประเทศนะคะ ส่วนใหญ่ คราวนี้รถมันวิ่งไม่ได้นะคะ เพราะมันเป็นรถพ่วงอ่ะ มันก็ต้องมีอะไรมาลากมันใช่ไหมคะ อันนี้รถลากจูงเนี่ยนึกไปนึกมา ก็ไปหาคุณชวลิต คือก็ไม่ได้เชิงหาคุณชวลิตแกเห็นแล้วแกคงสงสารแกบอกอาจารย์เดี๋ยวกฟผ.บริจาครถให้อาจารย์ดีกว่า ก็คือรถอันนี้ค่ะ รถลากจูงนี่บริจาคจากกฟผ.นะคะ เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นกฟผ.ก็มีบทบาททั่วหมดแล้วค่ะ ทั่วนะ อันนี้บริจาคคันนี้ก็ซ่อมก่อนจะให้นะคะ เพราะว่ากลัวแกจะเอาไปต้องไปซ่อมต่ออีกนะคะ อันนี้เอาไปประกอบทุกอย่างเนี่ยที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ทำทั้งหมดเสร็จที่นั่น นี่คือรถคันที่3 นี่คือที่มาของรถทั้ง3คัน เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณนะคะ พันธมิตรทุกคนเลยที่เอ่ยนามมาทั้งหมดเนี่ย เพราะถ้าไม่มีท่านเหล่านี้ไม่สามารถทำแบบนี้ได้ รถคันนี้ก็เป็นของตอนนี้ก็กำลังจะมอบให้โรงพยาบาลจะแนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าโรงพยาบาลจะแนะใช้คนเดียวนะคะ คนอื่นก็ต้องมาใช้ได้ด้วยใน3จังหวัด 3 จังหวัดเท่านั้นก่อนนะคะ ก็คือว่าพอเราทำได้ปุ๊บเนี่ยบุคลากรของโรงพยาบาลจะแนะเนี่ยทำได้หมดเลยนะเขามีช่างไฟที่เก่งมากเลย ช่างไฟช่างทั่วไปช่างเถิดช่างอะไรนะ เยอะแยะไปหมดเลย เขาก็สามารถทำได้หมดเลยนะคะ ก็ต้องสอนคนอื่นด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าตัวเองรู้อยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลจะแนะก็จะจัดเวิร์กช็อปนะคะ เพื่อให้น้องๆจากจังหวัดอื่นเนี่ยมาเรียนรู้ค่ะ ก็มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็สามารถปฏิบัติการได้ ทุกคนต้องสามารถปฏิบัติการได้ยกเว้นรถ QC นะคะ ซึ่งอันนั้นน่ะมันละเอียดอ่อนและต้องใช้เวลามากจริงกว่าจะเรียนรู้ได้อะไรเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเอาบุคลากรทั่วไป บุคลากรทางการแพทย์ก่อน เพื่อเขาจะได้มั่นใจว่า วัตถุดิบที่ไปจาก3จังหวัดภาคใต้เนี่ยมันมีคุณภาพ เคยฝันเอาไว้นะคะตอนเริ่มโครงการใหม่ๆ ซึ่งทุกคนมองว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เลย ฝันว่า3จังหวัดภาคใต้เนี่ยจะผลิตวัตถุดิบที่มีวัตถุดิบสมุนไพรนะคะที่มีคุณภาพออกไปสู่จังหวัดอื่นๆในประเทศไทย เกือบจะเป็นจริงแล้วนะคะตอนนี้เพราะว่าพอเรามีรถ3คันเนี่ยมันทำได้หมดเลย รถขมิ้นชันเนี่ยสามารถแปรรูปขมิ้นชันได้200กิโลกรัมใน1วันค่ะนะคะตอนถ่ายทอดให้โรงงานจะแนะก็แปรรูปได้เหมือนกัน10กิโลกรัมต่อวันนะคะไม่เป็นไรอีก20เท่าค่ะเพราะฉะนั้นต้องขยายให้ได้มากขนาด200กิโลกรัมต่อวันเพราะฉะนั้นเราเอารถเนี่ยไปจอดไว้ที่ไร่ขมิ้นชันเลยนะคะแล้วก็พอขุดออกมาคือไม่ต้องขุดมาทั้งหมดนะคะขุดมาแล้วก็มาแปรรูปแล้วก็ส่งมาให้ที่โรงงานที่นี่ได้เลยส่วนรถฟ้าทลายโจรเนี่ยนะคะ สามารถแปรรูปได้1ตันต่อวันค่ะ1ตันนะคะ1ตันเพราะฉะนั้นช่วยกันปลูกฟ้าทลายโจรเถอะเพราะฉะนั้น เราสามารถแปรรูปได้มากขนาดนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือประสิทธิภาพของรถแปรรูปทั้งหมดขอเวลา1นาทีนะคะแล้วต้องขอบคุณชุมชนของเรานะคะชุมชนของเราทั้งหมดที่แต่งตัวสวยๆมาวันนี้ซึ่งจำไม่ได้เลยนะคะว่าใครบ้างเพราะว่ามันสวยมากเลยนะคะ มันดอนยางมาหรือยังไม่รู้ค่ะ มาแล้วค่ะบอกให้แต่งสวยๆแล้วก็แต่งตัวใส่เสื้อสีอย่าซ้ำกันนะคะเพราะว่าจะเบื่อ ชุมชนของเรานี่มีทั้งหมดเช่น1ดอนยางนะคะ2ยะริงนะคะ3บันนังสาเรงที่ยะลานะคะบันนังสาเรงโดยโรงเรียนธรรมวิทยาแล้วก็4ที่จะแนะนะคะจะแนะอีกเช่นกันค่ะเรามีแปลงปลูกของเราเองโดยการสนับสนุนของกฟผ.อีกเช่นกันนะคะท่านรองจิราพรเนี่ยจัดการให้หมดเลยเนรมิตออกมาก็จะได้ก็มีแปลงขนาดใหญ่นะคะที่จะปลูก ฟ้าทลายโจรและก็โรงพยาบาลก็ไปเช่าที่เพื่อจะปลูกขมิ้นชันด้วยนะคะที่ขมิ้นชันที่มันต้องชันๆนะที่แบบนี้นะคะก็สามารถปลูกได้อันนี้คือสรุปอย่างคร่าวๆนะคะคุณพิธีกรขอโทษด้วยนะใช้เวลาหน่อยขอบคุณมากค่ะทุกคนค่ะ